เอาน้ำพ่น ดูวิธีการกินน้ำของงูเห่า มึงทำอะไร อย่าบอกนะว่าพ่นน้ำโอ้โห ไม่เห็นกระตานึกว่าหมาเยี่ยว มันทำอย่างกับหมาเยี่ยวใส่ล้อรถเลยพ่นฝอยๆเนี่ยมันจะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพ่น ดูแล้วศึกษาไว้ อ่ะเดี๋ยวปิดฝามันก่อน เดี๋ยวงูเห่าออกมาล่อให้ดูก่อน วันนี้ 5,000 ถ้ามีเอามาขายนะ ถ้าเป็นงูเห่าเผือกสีขาวตาสีแดงเราซื้อตัวเป็นหมื่น อ่ะก่อนจะซื้อเดี๋ยวให้ดูประเภทของงูตัวอย่างก่อน ถ้าเป็นงูเห่าธรรมดาทั่วไปไกลพวกนี้กัดเข้าไปนะครับอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ต้องถึงมือหมอนะครับ ถ้าไม่ถึงมือหมอนี่ต่อลงรอได้เลยนะ วันนี้เอามาให้ดู11ตัว11แม่เบี้ย อ่ะเดี๋ยวลองเขี่ยขึ้นมา ไอ้ตัวนี้มันเพิ่งกินกบไปนะ รอให้ดีนะระวังมันกัดมือเอานะ เดี๋ยวมันนึกว่าเป็นกบ ประเภทนี้กำลังลอกคราบอยู่ ไอ้ตัวนี้มันเลื้อย เอาตัวเล็กออกมาเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเลื้อยมันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวพี่น้องที่นี่จะกลัวนี่ตัวนี้เขาเรียกว่างูเห่าหม้อ ส่วนตัวที่โผล่หัวขึ้นมาเขาเรียกว่าเห่าดอกจัน เห่าแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะตบหลังให้มันแผ่แม่เบี้ย ประเภทนี้แผ่แม่เบี้ยเหมือนสารพีเลย ตัวไหนจับได้เอามาขายนะแบบนี้เราซื้อตัวละ400-500อ่ะระวังระวัง อย่าประมาทกับความกระนองคือความพินาศ ประมาทคือบ่อเกิดทั้งความตาย คุณดูมันมีดอกจันที่หัวเห็นไหม ตัวของมันจะออกสีดำ ประเภทนี้เขาเรียกว่างูเห่า แบบนี้กัดตายนะครับ ถ้าคนไหนโดนมันกัดนะครับต้องไปหาหมอ แต่ถ้าโรงพยาบาลอยู่ใกล้นะพี่น้อง ให้มันกัดสัก2 ที จะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง บางคนว่าให้มันจริงเลยวะผมพูดเล่นผมพูดเล่น โดนกัดทีกี่ทีมันก็โดนเหมือนเดิมครับครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเอางูในถังไปวางข้างหน้าให้พี่ก็ดูหน่อยสิ มันเป็นงูอะไรทำไมตัวมันมีขน หัวมันคล้ายหัวเต่าครับตาเหมือนในตาปลาดุก ลายข้างตัวเหมือนปลากระทิง ตัวนี้ผมได้มาจากหาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ต เขาบอกว่ามันเป็นปิง พี่น้องช่วยดูหน่อยว่าปิงน้ำพ่น ดูวิธีการกินน้ำของงูเห่า มึงทำอะไร อย่าบอกนะว่าพ่นน้ำโอ้โห ไม่เห็นกระตานึกว่าหมาเยี่ยว มันทำอย่างกับหมาเยี่ยวใส่ล้อรถเลยพ่นฝอยๆเนี่ยมันจะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพ่น โอ้โหมึงพ่นดีมันงูกูนิ่งเลย สงสัยจะเมาขี้ฟัน มึงแปรงฟันหรือเปล่าเมื่อเช้าเอาแปรงแล้วใช่ไหม ลืมไปเมื่อคืนวันพระมันแปรงทุกวันพระเลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูงูตัวแปลกดีกว่า เป็นงูเห่าเผือกคู่กับงูทองคำจากประเทศพม่า ลองดูและศึกษานะครับอ่ะขยับมาครับติดเชือกเดี๋ยวผมจะเปิดฝางูที่อยู่ในถังให้พี่น้องดู ตัวนี้มันเป็นงูที่อยู่ในน้ำกบดานเหมือนจระเข้ ตัวมันมีขนนะครับ ถ้าคนไหนเจอเกล็ดมันผมให้เกล็ดละหมื่น เพราะงูพวกนี้มันอยู่ในน้ำ เป็นงูตัวแปลกอ่ะขยับมาครับขยับมาดูกันใกล้ๆเดี๋ยวผมจะให้น้องชายปล่อยให้ดูงูเห่าเผือกคู่กับงูทองคำ ลองดูและศึกษานะ
งูเห่าเผือกสีขาวดีกว่าเดี๋ยวเก็บงูเห่าสีดำลงรังพี่น้องเห็นนะน้องอย่าลืมนะครับพี่น้องคนไหนมีงูเอามาขายผมซื้อนะครับบางคนถามว่าประกาศรับซื้อบ้านมันอยู่ไหนบ้านผมอยู่บ้านกวดพี่น้องครับนะอยู่สตรี6พี่น้องครับลองสตรีสาย6นะฮะนะครับลองดูลองชมกันอาสายตี6ไปหาผมได้เลยโทรไปหาได้เลยผมมารับซื้อมีกี่ตัวซื้อหมดที่จะเป็นงูเห่าจงอางซื้อหมดแต่งูเหลือมงูหลามส่วนมากไม่ค่อยซื้อเพราะงูเหลือมงูหลามไม่ค่อยเลี้ยงพอนะครับโดยเฉพาะเป็นงูแปลกๆงูเห่าเผือกผมให้ราคาแพงด้วยนะเคยงูเห่าเผือกสีขาวไหมพี่เดี๋ยวผมให้ดูงูเห่านำโชคหน่อยใครชอบซื้อหวยมันคนสายตี6ขอยถูกหวยกับงูผม นะผมไปถกไปงูเขาถูกหวยกับผมสองบอกไม่ได้ดวงใครดวงมันเดี๋ยวก่อนจะไปงูเห่าเผือกเอาตะขอเปิดฝาถังงูสีดำก่อนลืมเลยให้พี่น้องดูงูแปลกจากปากใต้ก่อนเมื่อกี้บางคนสงสัยนินทากันบอกงูบ้านพ่อลำตัวมันเป็นหัวมันเต่ามันมีเหรอแต่รบกวนพี่น้องคนละก้าวน้องพี่ขยับมาติดเชือกเฮ้ยเชือกครับขยับมาติดเชือกเดี๋ยวผมให้น้องสาวลากให้ดูนี่ไงพี่น้องเห็นไหมครับลำตัวมันเป็นหัวไข่เต่าขยับมาผมไม่ดูแป๊บเดี๋ยวมึงจะได้ไปหาพ่อมึงเหรอครับ หมายถึงพี่น้องขยับมาเร็วๆนิดนึงไม่ใช่มึงลากเร็วๆอีบ้าโหมึงลากงูจะกระสิบล้อเมายาบ้าแล้วเขาจะถ่ายรูปทันไหมอีนี่เฮ้ยมึงกลับมาลากใหม่อีกรอบนึงช้าๆไม่ต้องรีบบ้านอยู่แค่นี้เองแล้วมึงจะไปไหน มึงเริ่มตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องมาเริ่มตรงนี้หรอกมึงจะถึงนู่นอยู่แล้วค่อยกลับมาทางนี้อีนี่โง่เหมือนกูเลยเว้ย แม่บอกเริ่มใหม่จะมาเริ่มตรงนี้เองเอางี้ไม่ต้องลากแต่ตั้งตัวกลางวางบนเสือให้ดูทั้งตัวจะได้กลับบ้านเพราะว่าผมไม่โชว์งูนานที่ผมโชว์10 นาทีผมเลิกผมไม่ได้เล่นกลนะพี่ไม่ใช่อับดุลเอ้ยนะฮะไม่ใช่คนละอย่างกันอับดุลนั้นโชว์เป็นชั่วโมงพี่แต่ผมโชว์แก้มาให้ดูฟรีโชว์10 นาทีเลิกนะฮะบอกก่อนไม่ได้โชว์ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะใครอยากดูรีบมาดูค่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อของต่อเพราะว่าผมไม่ปล่อยนานแล้วมึงทำอะไรของมึงฮะ เอาเสือปูข้างหน้าถังไม่ใช่ข้างบนถังข้างหน้าถังตรงสาดข้างล่างอีนี่ก็ไม่เข้าใจเว้ยมานี่มาลองดูเอาน้ำผมจะแฉะเลยระวังบนเสือให้ดูทั้งตัวต้องสอนมันแบบอย่าว่ากันหมองูใหม่ลองดูส่วนมากจะให้ขายของที่บ้านกวดพี่ขายทุกอย่าง20 บาทอยู่แล้วมึงทำอะไรของมึงฮะเอางูวางบนสาดไม่ได้ถังตั้งอีหมาสี่แม่มึงโอ้ยมานี่มา นี่แต่กูปล่อยเองเอาตะขอไม่พี่เดี๋ยวผมโชว์เองให้มันปล่อยไม่ได้ดูพอดีอย่าว่ากันลองดูเพราะมันไม่เคยมาแสดงงูพี่อย่าว่ากันแล้วส่วนมากผมก็ไม่ค่อยแสดงงูส่วนมากผมจะขายทุกอย่าง20 บาทอยู่พี่น้องที่บ้านกวดใครเป็นคนบ้านกวดจะรู้นะบอกก่อนผมไม่เคยพี่อยู่มา2 ปีแล้วครับไม่ได้เพิ่งมาอยู่พี่น้องครับลองดูเดี๋ยวบางคนบอกเป็นคนมหาชัยไม่ใช่พี่บ้านผมอยู่สระแก้วพี่น้องครับบอกก่อนไม่ได้มีที่นี่ตัวนี้ผมไม่ดูงูตัวนี้ก่อนลำตัวจะเหมือนเป็นหัวคล้ายเต่าออกมาเลยแม่งูเป็นงูปักใต้อีเวนเดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลยอีหาด้วยว่างูกัดตูดกูมึงก็มาให้สู้พี่เสียงมากกูต้องว่างูเห่าตัวเมื่อกี้มึงก็รู้กูก็กลัวงูไม่ใช่ไม่กลัว แต่บอกก่อนเลยอย่างที่ผมบอกพี่ผมไม่ใช่หมองูแม่หมองูคือพี่ชายผมบอกก่อนเด้อครับเป็นงูฮะลองดูลองชมเป็นหมองูใหญ่แต่ผมเป็นพ่อค้าขายของแต่ที่ผมมาโชว์งูฟรีเพราะอะไรรู้ไหมครับพี่ผมถูกหวยแม่แต่แม่เหมือนปิงไหมหนังสักๆเหมือนตะบุ้งตะไบเนาะเพราะบางคนหลายคนบอกเป็นงูเหลือมงูหลามไม่ใช่งูเหลือมงูหลามถ้างูเหลือมงูหลามจะมีเกล็ดสีอย่างนี้พี่เห็นไหมตัวนี้ไม่มีเกล็ดเห็นไหมพ่อแล้วหัวมันจะคล้ายเต่านี่หัวนี่นี่น้ำมาในหีน้ำน้ำไม่ใช่หีน้ำขอโทษพี่น้ำน้ำล้อเล่นไอ้ร้านนี้หีหล่นจะเก็บก่อนน้องเก็บก่อนยังดีแค่หีหล่นนะอย่าแบบยายป้าที่บ้านกวดพี่ผมทำอย่างนี้ยายป้าข้างหน้าตะโกนดังกับเพื่อนแกบอกแม่กูหล่นพี่แต่แม่แกไม่หล่นหลานแกอุ้มหล่นนะอุ้มเลยกันที่หลานแกจะตกกระใจผมพี่พออุ้มหลานหันมาชี้หน้าผมบักหมาสี่แมงมาคาป้าขาปวดมึงเอ้ยแกด่าผมเป็นชุดเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมาช้ากันเพื่อความไปผมก็จะได้กลับบ้านด้วยหนูช่วยพี่หน่อยเพื่อความเร็วมาเอาตัวนี้วางมันเสือแจกยาวทั้งตัวดีกว่า เดี๋ยวพี่จะปล่อยงูเห่าเผือกกับงูเหลือมทองคำพม่าแต่งูเหลือมทองเดี๋ยวผมให้จับด้วยนะพ่อเป็นงูนำโชคผมแต่จะขอซื้อไม่ขายนะเป็นแสนพี่บางคนด่าผมงูบ้านพ่อราคาเป็นแสนพ่อดูก่อนว่างูผมสมราคาไหมครับ สมนะฮะเป็นน้องบอกเป็นล้านเลยนะเดี๋ยวผมไม่ดูทั้งตัวเอางี้เอาวางมือเสือแจกยาวแทนพี่ก่อน มึงอุ้มมือเปล่ากูจะเขี่ยงูเห่าเผือกมันไม่กัดมึงจับเบาๆมามึงเป็นหมองูสกลัวงูหัดจับมันจะได้เก่งมันเขาขอผ้าผืนหนึ่งฮะนี่ผ้ากูเขี่ยมึงทำอะไรของมึงฮะไอ้เบาๆอุ้มอย่างนี้ไม่ใช่หยิบอย่างนี้เหมือนที่งูมึงขี้เดียดเนาะพี่นั่งแข็งแข็งมึงกำเส้นแน่นเลยนะแทนมอเตอร์ไซค์พอกำลังหัดขับอยู่นี่น้องสาวคนโตผมสังเกตดูหัวบ้านพ่องั้นมันหางเอาหัวงูขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันแทงลูกเพราะมันท้องอยู่เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับของแท้นะไม่ใช่งูปลอมเอาหัวโชว์เลยหัวงูไม่ใช่หัวมึงเดี๋ยวกูตีด้วยเจ้าของเห็นไหมครับแล้วลิ้นแผลบๆลิ้นสองแฉกนะครับเป็นงูนะที่หัวคล้ายเต่าและท้องอยู่เห็นไหมครับผมไม่ให้จับนะมาเพราะตัวนี้เดี๋ยวมันแทงลูกแล้วมาตั้งท้องนานตั้ง13 เดือนพ่อครับเป็นงูจริงๆบางคนถามน้องมันงูอะไรวะกูเกิดมา60 ปีหัวงอกยังไม่เคยเจองูอย่างนี้เลยเขาเรียกงูเห่างวงช้างพี่น้องเป็นงูน้ำเด้อใครบอกไม่จริงพี่ลองเข้าไปใน Google ก็ได้น้องลองพิมพ์ชื่อมันดูงูเห่าได้พี่มายก 4G นะครับมาใครมีกล้องถ่ายเลยแต่อย่าเพิ่งทำหมดนี้หนูช่วยพี่หน่อยดึงงูทองคำพม่าราคาแพงๆไปทางนู้นก่อนเดี๋ยวผมจะปล่อยงูเห่าก่อนไม่ได้โชว์เป็นชั่วโมงมาใครอยากจะดูถูกหวยก่อนปีใหม่มาดูให้ถูกหวยกับงูผมนะแต่ขอโทษพี่น้องคนละก้าวขยับมาติดเชือกสีแดงผมทุกคนเลยพี่มาดูใกล้เลยพี่เอาขาติดเชือกสีแดงเด้อใครลองดูบอกก่อนนะพี่ผมสังเกตนะผมเอางูสองตัวเนี้ยไปโชว์ที่ไหนเขาถูกหวยที่นั่นนี้เรื่องจริงลองดูเพราะเมื่อกี้ผมขอขมากับพ่อแล้วครับพ่อนำงูตัวนี้มาด้วยเดี๋ยวผมจะขอโชว์เลยแต่บอกก่อนนะพี่งูเห่าเผือกสองตัวนี้เป็นตัวเดียวกันตัวที่ออกรายการเรื่องจริงผ่านจอเมื่อปี59นะครับพี่น้องเคยดูรายการเรื่องจริงผ่านจอทางช่อง7ไหมครับเขาบอกพบงูสองตัวแปลกประหลาดขยะให้นะแต่แปลกมากไปอยู่วัดหลวงพ่อไปม้วนขดงอเป็นเลขคนบ้าหวยถูกหวยกันทั้งวัดครับแล้วมาอยู่กับผมทำให้ผมถูกหวย7งวดติดต่อกันยังไม่เคยพลาดงวดนี้งวดสุดท้ายที่งวดที่8ใครอยากจะดูมาเดี๋ยวผมขอโชว์เลยเดี๋ยวผมโชว์เลยดีกว่าแต่ผมไม่โชว์ธรรมดานะบอกก่อนเพราะว่าผมรู้บางคนอาจจะกลัวไม่ต้องกลัวนะมาทางนี้มาทางนี้ช่วยพี่หน่อย บางคนสงสัยนะน้อง